สวัสดีครับ วันนี้น้องขิงจะพามาทานผลไม้ที่ถูกต้องตามฤดูกาลกันนะครับ นั่นก็คือสตรอเบอรี่นั่นเองครับ ช่วงนี้มีสตรอเบอรี่มาก และปีนี้ก็ไม่แพงด้วยครับ วันนี้น้องขิงจะพามาเอาสตรอเบอรี่มาแกล้มกับโยเกิร์ตครับ โยเกิร์ตที่น้องขิงชอบทานคือโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ เอาสตรอเบอรี่มาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาขั้วออกแล้วก็ใส่โยเกิร์ตลงไปครับ ทานแบบนี้ได้ผลไม้สดๆ ได้กากใย ช่วยระบบขับถ่ายดีมากครับ โยเกิร์ตรสอื่นๆ น้องขิงก็ทานได้นะครับ แต่ชอบรสธรรมชาติมากที่สุดครับ หวานอ่อนๆ หวานมันๆ ชอบครับ คุณแม่สอนว่าทานผลไม้ตามฤดูกาลจะสุขภาพดีครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แพ้นม มาทานโยเกิร์ตกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่วยหน่อยนะครับ สวัสดีครับ